เป็นอย่างไรบ้าง หายไข้แล้วหรือ
แม่นายถามหล่อนน่ะ
เอ่อ ดีขึ้นแล้วค่ะ
งั้นก็ดีแล้ว ยังไม่รู้ชื่อหล่อนเลย
เอ่อ เรียกฉันว่าออนก็ได้ค่ะ
แม่ออน
เอ่อ แค่ออนอย่างเดียวค่ะไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่ฉันยังไม่ได้แต่งงานเลยค่ะ
จ้า ดีมากครับ
แม่ออน เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น จำได้บ้างหรือไม่
จำได้หรือไม่ ว่ามาอยู่ที่นี่ได้เยี่ยงไร
ฉันจำไม่ได้ค่ะว่าฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เมื่อคืน คุณหลวงราชมนตรีและพ่อยง ไปเจอแม่ออนนอนไม่ได้สติอยู่บนเรือ ก็เลยพาขึ้นมาบนเรือนนี้
ฉันอยู่บนเรือเหรอคะ
นี่หล่อนจำไม่ได้หรือ
คุณหลวงบอกว่า เรือที่แม่ออนนั่งมาจากอยุธยาโดนโจรปล้น แม่ออน ทำใจหน่อยนะ ไม่มีผู้ใดรอดชีวิตเลยนอกจากแม่ออน
เอ่อ เดี๋ยวนะคะ นี่ พวกคุณทุกคนกำลังแกล้งฉันอยู่ใช่ไหมคะ
แกล้งอะไรกัน
ก็ พวกคุณพาฉันมาอยู่ที่นี่พูดจาแปลกๆแล้วก็ แต่งตัวอะไรกันก็ไม่รู้
ไม่แต่งเยี่ยงนี้จะให้แต่งเยี่ยงใด คนสมัยนี้เขาก็แต่งกันเยี่ยงนี้ทั้งนั้น
สมัยนี้สมัยไหนกันนี่มันยุคอะไรปีอะไรคะ
ก็ปีนี้ก็ ปีมะโรง
ปีมะโรงพศอะไรคะ
พศ
เอ่อ แล้วนายกล่ะคะ
นายก
นายกรัฐมนตรีค่ะ หรือว่ายุคนี้ไม่มีนายก แล้วพระเจ้าอยู่หัวล่ะคะ
ถ้าหล่อนหมายถึงแผ่นดิน แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่สาม
แผ่นดินที่สาม หมายถึง รัชกาลที่สามเหรอคะ
BugabooInter